ร้านที่ปลูกผักครับผมมันมีตั้ง3ที่นะตรงนี้ข้างหลังตรงนู้นอีก
เฮ้ย
แล้วมันต้องปลูกยังไงอะ
2นะฮะ
โอ้โห
ปรุงไงบ้างนี่
เอามือขุดดิมือขุดดิเนี่ยชะแลงขุดเลย
ปลูกไม่ได้นะ
ฮะ
มันได้ที่ไหนล่ะ
เนี่ยเหรอ
ไม่ได้นะเพื่อน เราต้องพรวนดินก่อนนะ
ทุกคนฉันรู้แล้ววิธีการพรวนดินที่ดีทุกคนต้อง
คืออะไร
มองขึ้นไปบนสุด แล้วก็มองต่ำสุด
แล้วไง
แล้วก็นั่งลง ไป ขุดดิน
หนึ่งหลุม
เอ้ยอย่าครับอย่าครับอย่าครับ
สองหลุม
โอ้โหเปลืองกระสุนนั่นแหละ
เฮ้ยกระสุนใช้ร่วมกันนะ
มันขุ
<laughs>
<laughs> กระสุน
ดยังไงอะ
ไม่เหลือล่าหมีแล้วเนาะ
ร่วมกัน เออไม่เหลือไว้ล่าหมีล่าหมาป่านะ
ซื้อเพิ่มซื้อเพิ่ม
ถ้าจากความคิดอันชาญฉลาดของฉันแล้วเนี่ยฉันคิดว่าการที่เราจะสามารถปลูกผักได้เราจะต้องมีรถไถ พวกนายคิดว่าไง
งั้น ไปดู
เออคูโบต้าอะไรเงี้ยเหรอ
ที่ไหนอะ
เฮ้ยต้องรีบไปนะนี่มัน4
ฮะ
โมงแล้ว
เฮ้ยถ้าอย่างนั้นพวก
เออไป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 
เรารีบไปกันดีกว่าเราจะไปที่ร้านขายของเวิร์กช็อปครับผมไปมาถึงร้านเวิร์กช็อปแล้วเฮ้ยร้านนี้มีการปรับปรุงใหม่นะฉันว่าเขาทาสีเพิ่ม
ขอลงก่อนขอลงก่อน เออมันแปลกๆป่ะ
ทำเออทาสีเพิ่มแล้วก็
ใช่ไหมใช่ไหมเขามีการแบบ
พื้นที่
ถึงแล
ว่าทาสีสวยงามเย
้ว
ไปดูก่อนเล้ย
จุ๊บแจงดูซิว่ามันมีของอะไรใหม่ๆบ้างอะ
เราซื้อรถพ่วงมาด้วยเลยไหมนี่ไงมันมีรถไถด้วยพี่แล้วมันก็มีเป็น Animal Trailer
โอ้ มันมี ฉันอยากได้รถเติมแก๊สอะ ถ้าเราได้รถเติมแก๊สขนาดใหญ่เนี่ยฉันคิดว่านะทุกคนจะได้ไม่ต้องมาเติมน้ำมันบ่อยๆดีมะ
เติมแก๊ส อ
อุ้ยมันมีรถเก็บเกี่ยวด้วยเป็นหัว
ืมใช่ อ๋อนี่
จริงเหรอ
อ๋อร้านนี้ขายเฉพาะหัวถ้าเกิดรถเราต้องไปซื้อที่ร้านรถขายรถอีกต่างหาก
อ๋อ
โอ้โห แล้วเราซื้อหัวไปก่อนไหม
นี่มันมีหลายอย่างมากเลยนะ มีรถเก็บเกี่ยวแล้วก็ต้องซื้อที่สำหรับพ่วงรถอีกทีนึงเอาล่ะอันดับ่แรกที่เราต้องซื้อนะคะคือเราต้องซื้อ
ใช
seeder เอาไว้สำหรับโรยเมล็ดพันธุ์อีกหน่อยเนี่ยเราสามารถไปซื้อทั้งวัวทั้งแพะได้โดยที่พวกเราเนี่ยใช้
โรยเมล็ด
Animal Trailer นี่ก็ได้นะ
ใช่
เราจะได้
จะได้ขน
อืม
ไม่ต้องใส่รถบรรทุกมาโอ้
เยอะ
โอ
สุดยอดเลยมีการอัปเดตมาใหม่เพียบเลยครับผมเอาล่ะสิ่งที่เราต้องเตรียมนะคะก็จะเป็นที่หว่านเมล็ดนะแล้วก็
้
ที่สำหรับเก็บเกี่ยวเช็คเอาท์
ๆไปเลย
อาเดี๋ยวเราต้องไปซื้อรถ
ไหนดูซิไหนดูซิ
โอ้โห
โอ้ย
แล้วมาขวางทำไม
โอ้
เฮ้ยแล้ว
เนี่ย
ยแล้วทำไมใครเอารถมาขวางเนี่ยออกไปซิปิ้น
เฮ้ยเฮ้ยขยับไม่ได้เลยอ้าว
มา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 เดี๋ยวเราเอากลับไปทีละอันสองอันแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ยเราจะเริ่มจากการทำเพาะปลูกกันแล้วเรามาที่ร้านรถในตอนกลางคืนนะคะเพราะว่ารถที่เราจะต้องเอาไปเกี่ยวกับไอตัว trailer เนี่ยมันจะต้องเป็นรถสำหรับเพาะปลูกเท่านั้นเนาะพี่กิตเนาะ
ใช่ครับผม
โอ้ยหวัดดี นี่พวกนายมาทำอะไรกันเหรอเอ้ามาซื้อของดิ เฮ้ย
อ้าว
ฉันเจอแล้วนี่ไงรถจะมีรถเป็น harvester นะคะนั่นก็คือรถสำหรับเก็บเกี่ยวหนึ่งอันแล้วก็จะมีรถแทรกเตอร์รถแทรกเตอร์อันนี้ที่บ้านเรามีไหมอ่ะ
ใช่ครับ ไม่มีครับเป็นรถสำหรับเพาะปลูกในรถแทรกเตอร์
อ๋อเป็นรถใหม่เหมือนกัน
ต้องซื้อ2
ใช่
แล้วก็จะมีพวก
คันน่ะ
SUV ถ้าอย่างนั้นเราต้องซื้อทั้งหมด2คันด้วยกัน
เท่าไร
ไปซื้อแทรกเตอร์ก่อนตะดา
โอ้ my god มีน้ำมันไหมเนี่ย
และหลังจากนั้นเราจะซื้อ Harvester ด้วยโอ้โดดเด่นไม่เป็นรองใคร
เอ้านี่ไงรถแทรกเตอร์อุ้ย
นี่มัน Ford Ranger Raptor
อ่ะอันนี้พี่
โอ้ไปก่อนน
อัน
แล้วทำไมไม่มีควันด้วย
ะ
นี้ต้องขับตรงไหน
อ่ะ
เฮ้ย
รถแทรกเตอร์ไง
ควันขโมงนี่มันยาฆ่าแมลงปะเนี่ยรถ
ต้องไปเอา เฮ้ยนายขับไปไหนอ่ะนายไม่ขับเข้าบ้านอ่ะเดี๋ยวน้ำมันหมด
บ้านอยู่ไหนอะ
มันมีน้ำมันแค่ให้ขับกลับนายดูแผนที่ดิ
โทษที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 
หรือว่าจอดตรงนี้ก่อน
ไปเดทฟาร์มเหรอ
ฉันไปนี่ก่อนดีกว่าฉันไป
จอดตรงนี้ก่อน
gas station ก่อนนะ
A few moments later.
ปล่อยให้นายขับนี่อันตรายแปลกๆ
แน่นอนพวกนายไว้ใจฉันได้เล
แล้วทำไมมีควันปุยๆด้วยวะน่ะ
ย <laughs> นึกว่าปล่องไฟซานตาคลอส
เฮ้ย
ปุยปุยปุย
เฮ้ยผมเจอหมาป่าผมเจอหมาป่า
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
เฮ้ยพี่กิตฆ่าเลยพี่กิตฆ่าเลย
พี่จัดไปจัดไป ว้า เย้
เรียบร้อย
วู้ฮู
ตอนนี้เราฆ่าสัตว์ร้ายในป่านี้ได้ถึง2ตัวแล้ว
้
โอ้มีซ้ำศพมีซ้ำศพ
โอ้โห
ซ้ำซ้ำซ้ำ
นี่นายทำแบบนี้ไม่ดีนะนายต้องให้เกียรติหมาป่าด้วยให้มันไปสู่สุคติ
ไป
ขึ้นมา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 
เอาเนื้อไปกินด้วยแป๊บนึงขอเอาเนื้อวางก่อน
เร็วเร็วเร็วไปละ ไปแล้วใครมาช้าไม่รอด้วย
เฮ้ย ตรงนี้เหมือนมีคราบน้ำมันเลยอะในอนาคตต้องมีขุดเจาะน้ำมันหรือเปล่า
เฮ้ย ก็ไม่แน่นะเฮ้ย
เป็นบ่อส้วม
ขุดแบบดิบๆแบบนี้ใช้เลยเหรอ
เป็นบ่อส้วม
เออหรือว่าส้วมแตกไม่แน่อาจจะเป็นปุ๋ยชั้นดีของเราก็ได้เพราะว่าเราต้องการปุ๋ยมากเลยตอนนี้ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก
เฮ้ย
เอะเดี๋ยวนะเรามีตั้ง
มันรถสั่นนะ
3หัว
สามหัวอะไรจะมีหัวเดียว
ใช่
ไม่ใช่หมายถึงว่าไอ้ที่ต่อรถพ่วงเนี่ยมันมี3อันแล้วเรามีรถ
อ๋
สามรอบ
แค่กี่คันเองโอ้โห
อ
สามรอบสามรอบสามรอบ
โอ้ย3รอบเลยเหรอ
ใช่เหนื่อยนิดนึงนิดนึงนิดนึง
เราซื้อรถแทรกเตอร์อีกอันหนึ่งได้ไหมอะเราสามารถซื้อรถแทรกเตอร์
อ่ะ
มันเปลืองตังค์เราไม่ค่อยมีตังค์เธอจะซื้อทำไมตั้ง2คัน
2 คันได้ไหม
รุ่น2 คันก็ได้นะช่วยช่วยกัน
เฮ้ยแต่ฉันเอาเนื้อวัวไปขายแล้วฉันเอาเนื้อวัวกับวัวนมของเราที่แบบว่าหลายๆตัวไปขายตอนนี้เรามีเงินเป็นหมื่นแล้ว
ตักไปดิ
เดี๋ยวนะทุกคนมาดูหน้าร้านการจราจรติดขัดณตอนนี้รถที่จอดขวางไว้หน้าร้านกำลังทำให้ประชาชนเดือดร้อน
หรือเปล่า
<laughs> เมื่อไรจะได้ไปสักทีเนี่ยรถชมพูนะฮะ โทษทีนะวันนี้พวกเรายังทำธุระไม่เสร็จอ่ะ
รอแป๊บนึง
อย่าไปสนใจเลยเอออย่าไปสนใจพวกมันเลย เอาล่ะเดี๋ยวฉันขอดูเพิ่มเติมอีกหน่อยว่าตอนนี้เราซื้ออะไรเพิ่มได้อีกบ้างก่อนหน้านี้เนี่ยฉันเห็นว่าร้านเจ๊แจ่มนะเราจะสามารถซื้อไอตัวรดน้ำเองอัตโนมัติได้ทุกคนแต่ว่าเรายังไม่ได้ซื้อมา
เอ็งเคิล
แล้วก็อีกอันนึงที่เรายังไม่ได้ซื้อก็คือจะมี seeder โหยของมันเยอะแยะขนาดนี้ พี่ไม้นายเอาตัวนั้นมาขนก่อน
ว้าวไอตัวหน้านะ
แน่แน่แน่เราต้องขับเข้ามา
ไอรถสุดหลับเลยนะ นายลองขับดู
มันหลับยังไงไหนฉันขอลองขับดูสิ
เพลินๆเนี่ยขับรถคันนั้นเพลินๆเลยนะ
เพลิน
ความเร็วระดับเต่า ความเร็วระดับนี้ ชนหมาป่ายังไม่ตายเลย
ฉันคิดว่าเต่าน่าจะขับไวกว่า
มาแล้วมาแล้วปีน ปิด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 
มาไปเร็ว
เอาราติดตั้งที่เก็บเกี่ยว
เกี่ยวข้างหน้าเกี่ยวข้างหน้า
อ๋อข้างหน้า
ใช่เกี่ยวหน้าเกี่ยวหน้า
เออชนคนชนคน
ถอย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 ขอพื้นที่หน่อยครับ ขอพื้นที่ให้คนเท่หน่อยครับผม
เชิญเชิญ
จะเกี่ยวได้ไหมเนาะ
วู้ วู้ฮู้ โอเค อุ้ยแต่จริงๆรถมันเท่มากเลยนะเนี่ยพวกนายดูดิโอเคจุ๊บแจงไปจัดการ
มันต้องเกี่ยวจากข้างในรถไม่ใช่หรอ
นี่ไงข้างหน้านี่แหละ
อ๋อ อ๋ออันนี้ไม่ใช่ครับอันนี้มันของรถของนี้
เอ้า
โอ้
อ้าว แล้วนี่คือรถอะไรอ่ะ
โอ้พี่กีดอ่ะ
โอ๊
อันนี้มันร
ย
ถ คุณต้องซื้อที่เก็บเกี่ยวข้าวโพดกับไอ้นั่นไง
โห พี่กีดอ่ะเชิญครับเชิญครับซ้ายซ้าย ขึ้นหน้าครับขึ้นหน้าครับ เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา พี่ไม้ถอยครับพี่ไม้ถอยครับ เรากำลังจะทำการ
ไปครับ
เอารถไถนะครับใส่หัวข้าวโพดเข้าไป
โอ้ยเราซื้อมาสติดกันเลยอ่ะ
ไปครับไปครับไปอีกครับซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย ขวาหน่อยขวาหน่อยขวาหน่อย
ดูความเร็วรถแล้วทรมานครับอู้
อุ้ย ประเด็นคือมันเหมือนแม่เหล็กดูดบรึบดูดบรึบเลยอะเฮ้ยพี่
โคตรเท่อ่ะ
ดูดพรึบดูดพรึบ
ตอนนี้เรากำลังถ่ายพี่ไม้พี่ไม้คือ เป็นข้าวโพดนี่คือการจำลองถ้าข้าวโพดเติบ้โต
อู
อันนี้คือข้าวโพดที่กำลังเติบโตแล้วถ้าพวกนายจะถ่ายฉันนายสามารถเก็บเกี่ยวได้เลยทันทีแตว <laughs>
นี่แน่
สุดยอด ไปถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านดีกว่า
เอตรงไหนนะ
มามามา
นายขับไปฉันจะยืนรอที่อยู่ข้างหน้า
มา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 
พี่ไม้ไปเอารถสีชมพูกลับ
พวกเรานี่คือแบบ โอ้โหมันอืดมากจริงๆ
ฉันวิ่งฉันยังนำนายฉันเดินด้วยอ่ะฉันต่อให้เดิน
มัน slow life มา
งั้นเราต้องเอารถสีชมพูไปพ่วงรถ
ก
พ่วงรถไอ้กระบะใหญ่มา
โอ้โห
ขนไหม
เจอกันที่บ้านนะ
พี่ไม้
อะไรเลย
ฉันออกจากร้านฮาร์ดแวร์เอ้ยได้แล้วและแล้วพวกเราก็สามารถออกไปจากที่นี่ได้ Jubjang รถมันติดอ่ะ
ฮะ ได้เดี๋ยวฉันช่วย
โอเค
ไป
วิ
ถ้าถึงแล้วปลุกฉันด้วยนะเดี๋ยวฉันหลับรอหน้ารถ
ฉันว่าฉันไม่ไปทางลัดดีกว่านะแค่ทางปกติมันก็จะติดบั๊กจะแย่อยู่แล้ว
ถึงยัง
ถึงแล้ว ถึงต้นไม้ตรงข้างหน้าแล้ว
หน้าดูง่วงนะเนี่ย
ฉันไม่ได้แค่ง่วงอย่างเดียวนะ ตอนนี้ฉันเบื่อมันด้วยเนี่ย ฉันจะไม่กลับมาร้าน hardware store อีกต่อไปแล้วช้ามาก
สงสารรถที่ตามหลังพี่อะดูดิ
<laughs> เราสร้างปัญหาให้กับทางถนนมาก
โอ
สวัสดีค้วามง่วงดูพี่กิต
โอ้
ใช่
ยฉันขอนอนรอแล้วกันนะเสร็จแล้ว
Come on
โอเค
ปลุกฉันด้วย
นายนำพวกฉันไปหน่อยนะ
3 weeks later.
เราเห็นแล้ว เราเห็นแล้วจุ๊บแจ
โอ้
ง
ยอะไรอ่ะ
เดดฟาร์ม เราใช้เวลาประมาณ เกือบ2 ชั่วโมงในเกมในการขับรถมาตรงนี้ แล้วดูนั่นสิมีกวางอยู่ในบ้านเราถึง2 ตัวนี่
ว่าไม่เหลือ
นี่เราไปไกลเราไปนานเกินไปหรือเปล่าจนแบบเหมือนกวางเจริญเติบโตอ่ะ
กวางงอกแล้วอะ
มันมาทำรังในบ้านเราเลยปะเนี่ยโอเคเรียบร้อยแล้วฉันไม่ขับแล้วเบื่อมัน
ฟัง
อ้าวแล้วนายไม่ขับให้ถึงล่ะมันอยู่แค่นี้เอง
แย่ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา แมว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 
แต่ขีดมันไม่เห็นจะพ่วงเลยมันใช่พ่วงคันนี้เหรอ
ไม่ขับแล้ว เออไหวแล้วง่วงง่วง ฉันนอนหน้าบ้านแล้วกันฉันง่วง
ผมไม่เห็น
ได้หมด
ผมไม่เห็นพ่วงได้เลย
ไม่ไหวละ
คันนี้พ่วงไม่เห็นได้
พ่วงกับอะไรเนี่ย
ถึงแล
ตื่นแล้
้
วตื่น
ว
เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องไปซื้อของร้านเจ๊แจ่มก่อนนะวันนี้เราจะมาปลูกผักกันไหมอ่ะ
แล้ว เฮ้ยจะไปซื้อของร้านเจ๊แจ่มทำไมวันนี้ฉันเดลิเวอรี่มาเรียบร้อยแล้วซื้อของมาเต็มรถตู้ไปเลยมานี่มา
ทำไมอ่ะ
ฮะ
นี่มานี่มานี่
เอา
ตามฉันมาที่สวนของเรา เมื่อวานเนี่ยฉันจ้างคนที่อยู่ในร้านเบอร์เกอร์เนี่ยให้ไปขนของมาใช้เงินตั้ง1,000 กว่าบาทแน่แต่ว่าพวกเราก็สามารถที่จะไม่ต้องไปร้านเจ๊แจ่มบ่อยๆลูกนี้เดลิเวอรี่ Grab ตลอดดีกว่า
นี่ที่เรารวยนี่ไม่ใช่เพราะอะไรนะเพราะเราไปปล้นรถตามข้างทางมา
เอาละค่ะ ไม่ใช่เฟยเอาล่ะซึ่งตอนนี้นะคะพวกเราเนี่ยได้ทำการเอาอุปกรณ์ทั้งหมดที่พอที่จะหามาได้นะเอามาตั้งไว้แถวๆนี้เรียบร้อยแล้วก็จะมีทั้งหมดหลายอย่างด้วยกันเลยไม่ว่าจะเป็นเครื่องพรวนดินนะคะเครื่องเพาะปลูกเก็บเกี่ยวและอื่นๆบวกกับตรงนี้เนี่ยเรามีเมล็ดพันธุ์ด้วยเอ๊ะว่าแต่เมล็ดองุ่นไปไหนอะ
อืม
นี่อยู่นี่อยู่นี่
เอา อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ครับเขียวๆนี่
โอ้โหอย่างเนียน
มันแบนแบน
เนียนมาก เอาละเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราเริ่มการเพาะปลูกกันเลยดีกว่า